สาขามครับ
สารคามครับพี่น้องสารคาม
สารคามไสเนาะ
บ่แม่นน้ำบ่ต้องเลยครับพี่น้อง
อำเภอหยังเนาะสารคามนี่
เออครับผม
สารคามครับ
สารคามครับครับหัวท่าบีครับพี่น้องหัวท่าบี
แม่นครับ
นี่ครับเนื้อครับโอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง
ทีมที่ราบสูงที่สุดครับ
ครับนี่ครับนี่เดียว
สารคาม
นี่ครับท่านใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ตั้งฟังเล่าครับพี่น้องมื้อนี้วันที่สามเมษครับพี่น้อง ส่งท้ายเนาะเอเดียเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
แมนครับ
แมนครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมสิว่าผ่านไปทาง
ถือพอเนาะเด็ก
เออครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นี่ครับ
สารคามนะ
แหลมตองตอนครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง เป็นไหนบอกจะค่ำเนี่ยเป็นไหนเออนี่ครับ
ได้บรรยากาศคักมือนี่หนาว
นี่แหละครับหนาวปะ
หนาวว่าฟังคุณน่ะ
เพื่อนยังก็ห้าลากใส่ทีนี่
นี่ลากใส่เลยนี่
นี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
คั่วคั่วเครื่องใน
เปิดเฮงในครับพี่น้องเดี๋ยว นี่ครับอย่างบรรยากาศบ้านเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ
ย่างปลาขาว
ย่างปลาขาวครับพี่น้อง
ปลาขาวหน้าวะ
ปลาขาวยังขาวหน้าบ่
เขาเขากี่คม
เขาเอิ้นปลาเนื้ออ่อนนะครับพี่น้องเห็นเนาะ
ผมกินหมด สมโตพอดีเลย
พี่น้องอย่างบรรยากาศบ้านเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ
ย่างปลาขาว
ย่างปลาขาวครับพี่น้อง
ปลาขาวหน้าวะ
ปลาขาวยังขาวหน้าบ่
เขาเขากี่คม
เขาเอิ้นปลาเนื้ออ่อนนะครับพี่น้องเห็นเนาะ จะปลาเติม เห็นแต่มือครับพี่น้องคนนี้เขารอครับได้เออว่าสามารถที่ออกกล้องได้ครับพี่น้อง
เราใส่มือครับไม่ใช่นี่เราใส่มือ
เป็นไงครับนี่ก็รู้สึกเป็นเสียปะ
อ๋อ อ๋อนี่บ่ แซ่บอยู่แนวแก่แนว
เออครับครับโอ้บรรยากาศพี่น้องไปใส่ไปเลยครับพี่น้อง
ทานทานลงทานลง
ทานลงทานลงเออเนี่ย
ยกไปทางใหญ่ไปทางไม่
ทำไมไม่เที่ยเดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้องผมหนุ่ยดีภาคกินไม่เดียวพี่น้องมือหนีมาอยู่ไฮอยู่หน้าครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกลางทุ่งนาครับพี่น้อง
หนาวว่าลมหนาวพัด
เออ
หอยวีวี
นี่ก็เออลมหนาว
ลมพัดหอยครับพี่น้อง
มันบ่ได้ได้ครับเป่าบ่สุภาพบ่ได้ครับได้สองผมสิถึงตัดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
สายสี่
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเอามาเบิ่งไก่ลุงเพิ่นฟักครับ นี่ไหนพญเตีย เอฟ ซี ก็ถามหาด้วยครับนี่
มาครับ
สปลาวเขาว่าพญ
ครับ
ครับนี่ครับนี่ครับกำลังฟังอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับเอ้ยลาบลาบสุดนะครับนี่
ลาบสูตรสาขามครับ
สารคามครับพี่น้องสารคาม
สารคามไสเนาะ
บ่แม่นน้ำบ่ต้องเลยครับพี่น้อง
อำเภอหยังเนาะสารคามนี่
เออครับผม
สารคามครับ
สารคามครับครับหัวท่าบีครับพี่น้องหัวท่าบี
แมนครับ
นี่ครับเนื้อครับโอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง
ทีมที่ราบสูงที่สุดครับ
ครับครับนี่
สารคาม
นี่ครับท่านใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับน้อง เอฟ ซี ตั้งฟังเล่าครับพี่น้องมื้อนี้วันที่สามเมษครับพี่น้อง ส่งท้ายเนาะเอเดียเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
แมนครับ
แมนครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวผมสิว่าผ่านไปทาง
ถือพอเนาะเด็ก
เออครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นี่ครับ นี่ แหลมตองตอนครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง เพลงไหนบอกจะค่ำเนี่ยเพลงไหน
เป็นยังไง
เออนี่ครับ
โอ้ยได้บรรยากาศคักมือนี่หนาว
นี่แหละครับหนาวปะ
หนาวว่าฟังคุณน่ะ
นะครับ เพื่อนนี่ก็ห้าลากใส่ทีนี่
นี่ลากใส่แล้วนี่
<laughs> นี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับนี่ครับบรรยากาศ
ขั้วขั้วเครื่องใน
เปิดเพลงไหนครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเออฝากกันถึง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวป่ะครับนี่ เออติดต่อ เฟซบุ๊ก หรือหยังก็ได้ที่เด้งขึ้นให้ก็ได้ครับพี่น้อง แล้วแล้วตั้งตอนเนาะ <laughs> คือว่าฝากอะ <laughs> ครับผมนี่แหละครับ
ต้องคั่วเครื่องในยุ่นนี่
พวกข้างในครับพวกข้างในเยอะเราบ่ค่อยเบาบ่ได้ดอกนี่ครับพี่น้องเห็นบรรยากาศนี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับพี่น้องบรรยากาศ โอ้ตายนี่ครับ บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ ไปใส่บริดอกพี่น้อง นี่ครับ ไปไหนไม่ได้ ความงงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิอยู่เข้าดาวเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ มาไอ้เฮียนวสันต์มอเตอร์ครับวสันต์มอเตอร์สวัสดีครับเนี่ยจักบาทเนี่ย
โอ้ย
ครับผมครับวสันต์มอเตอร์ครับ โอเคครับพี่น้องเอาแค่นี้ก่อนครับเด้อ สวัสดีครับ